สวัสดีค่ะ FahSharnatda สิริยงนะคะ วันนี้ฟ้าออกมาสรุปคอร์ส ถอดรหัสลับสมองเงินล้านของครูซันไรส์ทั้งหมดจะมี 14 คลิปเสียง ถ้าใครอยากฟังเวอร์ชัน original ของครูซันไรส์สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถอดรหัสลับสมองเงินล้านตอนที่ 11 คนจนหรือคนธรรมดาทั่วไปที่อยากมั่งคั่งร่ำรวย มีสิ่งหนึ่งที่คุณไม่เคยรู้เลยก็คือ การที่คุณมีข้อจำกัดให้กับตัวคุณเอง ว่าคุณถ้าได้สิ่งนี้คุณจะต้องเสียบางสิ่งบางอย่างไป ถ้าคุณเลือกสิ่งนี้ คุณก็ต้องเสียอีกสิ่งหนึ่งไป ในขณะที่คนรวยคิดว่าฉันสามารถเลือกได้มีได้เป็นได้ทำได้ในเวลาเดียวกัน และคนจนหรือคนธรรมดามักคิดว่าฉันจะมีความสุขขึ้นก็ต่อเมื่อฉันร่ำรวยขึ้น อันนี้กำลังไปผิดทางนะคะ และคนจนมักจะมีคำพูดหรือคำจำกัดความที่บ่งบอกว่าฉันไม่มีสิทธิ์ มันเป็นไปไม่ได้ มันยาก มันไม่ได้ได้มาง่ายๆ มันไม่มีทางหรอก เราจะต้องทำงานหนักๆนะถึงจะมีเงิน ไม่มีงานไหนหรอกนะที่ทำแล้วสบายแล้วก็ได้เงิน เหงื่อไม่ออกไม่ได้เงิน ใครก็ตามนะคะ ที่ยังมีคำศัพท์ทางด้านการเงินเชิงลบอยู่ ที่มันเก็บอยู่ในหัวของคุณ ความรู้สึกที่ไม่ดีเกี่ยวกับการเงิน หรือคำศัพท์วิธีการหาเงินที่มันฟังดูยากลำบาก คุณกำลังเข้าใจผิดนะคะ ถ้าตามกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เราสามารถดึงดูดทุกสิ่งอย่างที่เราปรารถนาได้พร้อมกันในเวลาเดียว หรือการทำงาน เราไม่ได้จำเป็นจะต้องทำงานหนักเหนื่อยๆเครียดกังวล แต่การทำงานจริงๆ เราแค่เบาสบายง่ายๆ และมีความสุขในการทำงาน คุณจะเห็นได้ว่าสิ่งที่คุณคิดมันทำให้คุณลำบาก และมีแผนผังทางด้านการเงินที่ยากจนมันอยู่อย่างนั้น คุณมีแผนผังทางการเงินแบบได้อย่างเสียอย่าง แล้วเราจะไม่เลือกทุกอย่าง เพราะเราจำกัดมัน เราจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เพียงเพราะเหตุผลคือเงินในกระเป๋าของเรา และถ้าเราจะรวยขึ้น เราจะต้องสูญเสียที่เรียกว่าความสุข เพราะคนจนชอบพูดว่าคนรวยอ่ะไม่มีความสุขหรอก บางคนรวยก็ไม่มีความสุข ยิ่งรวยยิ่งมีความทุกข์ คนนั้นน่ะรวยจริงหรือเปล่าอ่ะ รวยแล้วก็ไม่มีเวลาใช้เงิน คนรวยมีหนี้สินเยอะ คนรวยตายไปก็ออกไปไม่ได้ จ่ายภาษีหรือเปล่าเนี่ย ทำธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย อยากจะบอกกับคุณว่าคำพูดเหล่านี้นะคะ เป็นคำพูดต้องห้าม และเป็นคำที่ทำให้คุณไม่รวย มันเป็นคำพูดบล็อกตัวเองโดยปริยาย ต่อให้คุณมีอคติกับคนรวยขนาดไหน หรือต่อให้คุณมีคำจำกัดความกับคนรวยอย่างไร ว่าคนรวยไม่มีเวลาใช้เงินบ้างแหละ คนรวยไม่มีเวลาให้กับครอบครัวบ้างแหละ แต่นั่นไม่ใช่อคติที่คุณจะไปครอบงำศักยภาพหรือความคิดของคนรวยได้เลย แต่มันกลับเป็นอคติที่ครอบงำคุณทำให้คุณไม่มีศักยภาพที่จะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยหรือมีสมองเงินล้านได้ต่างหาก และคนจนชอบมีข้ออ้างว่าแค่ทำงานประจำฉันก็เหนื่อยละจะไปทำอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้อีกอ่ะ แต่อยากรวยนะ แต่ก็ยังเป็นหนี้อยู่นะ ในขณะที่คนรวยบริหารธุรกิจแบบไร้ข้อจำกัด แต่คนจนกลับมีข้อจำกัดและหาข้ออ้างให้กับตัวเองเสมอ คนรวยเลือกทำทุกอย่าง คนจนเลือกทำบางอย่าง เช่น มีเค้กอยู่1ปอนด์และมีขนมห่อละ5บาท คนรวยก็จะซื้อทั้ง2อย่างเลย แต่คนจนจะซื้อขนมห่อละ5บาทละกัน คนชั้นกลางก็จะซื้อแต่เค้กแต่ขอเป็นเค้กชิ้นเล็ก1ชิ้นแล้วกัน คนรวยจะไม่มีข้อจำกัดเรื่องเงิน เพราะเขารู้คุณค่าและมูลค่าในตัวเขา คนจนส่วนใหญ่มักจะไม่รู้คุณค่าและมูลค่าในตัวเอง ถ้าวันนี้เราไม่รู้มูลค่าในตัวเอง เราก็จะยังคงทำเนื้องานที่มันไม่ได้สร้างมูลค่าให้เรามั่งคั่งร่ำรวยได้ แต่เราก็จะทุ่มเทตั้งใจและเต็มที่กับงานที่เราทำ พอเต็มที่ปั๊บอ้าว ถึงเวลาต้องเกษียณพอดี เราก็หมดเวลาที่จะไปสร้างชีวิตของเราเอง แล้วเราก็บอกกับตัวเองว่า ฉันคงทำได้เท่านี้แหละ แต่จริงๆแล้วคุณสามารถทำมันได้มากกว่านี้ แต่เพียงคุณจำกัดตัวคุณเอง คนจนมักจะจำกัดรายได้และเวลาของตัวเอง และชอบคิดว่าฉันคงทำมันได้เท่านี้แหละ คนจนมักหาอะไรทำไปเรื่อยแบบไร้จุดหมาย แต่คนรวยเขาคิดว่าเขาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองถึงแม้ได้กำไรน้อยหรือมาก นั่นก็คือได้กำไร คนรวยคิดว่าฉันเป็นได้มากกว่านี้ สำเร็จได้มากกว่านี้ ยิ่งใหญ่ได้มากกว่านี้ เพราะเขาไม่ได้จำกัดศักยภาพในตัวของเขาเอง แต่คนจนกลับคิดว่าฉันหมดเวลาแล้ว เพราะคนจนเอาเวลาไปทุ่มกับสิ่งที่มันไม่ได้คุ้มค่าให้กับชีวิต และคุณก็ยังคงตัดสินใจลงมือทำในสิ่งที่มันไม่คุ้มค่าอยู่ดีคุณรู้ว่างานประจำไม่ได้ทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยได้ แต่คุณก็ทำจนถึงอายุ60รู้ว่าที่บ้านมีหนี้นะ แต่ก็ยังเลือกทำงานประจำอยู่ แล้วก็ทำให้มันหมดวันหมดเดือนหมดปีไป ถ้าคุณอยากรู้ว่าปลายทางชีวิตของคุณเป็นอย่างไร ให้คุณดูที่รุ่นพี่ที่ทำงานของคุณ คนรวยชัดเจนในเป้าหมาย ชัดเจนในสิ่งที่ทำ แบบไร้ข้อจำกัดในสิ่งที่ตัวเองทำ ทุ่มเทที่จะทำให้ถึงเป้าหมาย คนจนจะไม่จริงจัง ไม่ชัดเจน ไม่สำเร็จสักอย่างคนจนหรือคนธรรมดามักเรียกร้องขอวันหยุด แต่ในขณะที่เจ้าของธุรกิจเขาจะไม่มีวันหยุด เขาไม่มีข้อจำกัดด้านเวลา เราจะไร้ข้อจำกัดหากเราตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตแบบไร้ข้อจำกัด แต่เราจะมีข้อจำกัดหากเราเลือกใช้ชีวิตแบบมีข้อจำกัด ในหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านกล่าวไว้ว่า ถ้าวันนี้คุณยังไม่มั่งคั่งร่ำรวย แต่คุณอยากจะเริ่มต้นที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและมูลค่าให้กับตัวเองสิ่งที่คุณสามารถเริ่มต้นและแบบถูกที่สุดก็คือ การที่คุณทำธุรกิจเครือข่าย หรือขายประกัน หรือทำงานที่มีระบบรองรับ เพราะเป็นการลงทุนที่ต่ำที่สุด และอยู่ในฝั่ง passive income แต่คุณจะต้องแลกมาด้วยกับการลงมือทำจริงๆ ทุ่มเทและชัดเจนจริงๆ คนรวยมีวิสัยทัศน์ว่าใน1ชั่วโมงของเขา เขาให้คุณค่าและมูลค่าเขาในการทำ ในขณะที่คนธรรมดาไม่เคยคิดเลย จะคิดแค่ว่าทำให้มันหมดวันไป วันนี้มีงานทำก็ดีแล้ว ทำได้เท่านี้ก็ดีแล้ว และอยากจะบอกกับคุณว่าถ้าใครเตรียมตัวที่จะรวยนะคะ คนรวยที่แท้จริงเขาจะไม่มีกระแสเงินกู้ เขาจะมีแต่กระแสเงินสด หรือถ้าหากเขามีเงินกู้ เงินสดเขาก็จะมากกว่าเงินกู้ที่เขามี หากกระแสเงินสดหรือเงินไหลเวียนของคุณมันน้อยกว่าเงินกู้ นั่นหมายความว่าคุณติดลบอยู่นะคะ ต่อให้คุณมียอดธุรกิจร้อยล้านพันล้าน ถ้าหากแบงค์เรียกคืน แสดงว่าคุณล้มละลายทันที คนที่รวยจริงเขาจะให้ความสำคัญกับกระแสเงินสดมากๆ คุณจะต้องวางแผนให้มีกระแสเงินสดเร็วที่สุด ได้จับเงินทุกวัน เงินสดของคุณจะต้องท่วมภาระหนี้สินของคุณ คนรวยนะคะจะทำเงินและทำงานที่เป็นฝั่ง passive income และเขาจะมีสินทรัพย์กันทุกคน สินทรัพย์ในที่นี้คือหมายถึงทองคำบ้านที่ดิน ความสำเร็จนะคะ มันไม่มีเงื่อนไขว่าคุณเรียนจบสูงหรือจบน้อย จบป.4 อายุเยอะหรืออายุน้อย คนส่วนใหญ่ไปให้ค่าหรือว่าไปจำกัดความเองนะคะ เราจบน้อยก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีโอกาสรวย เราเคยล้มเหลว มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้คุณเอามือของคุณจับไปที่หัวใจแล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันสามารถได้ทุกอย่างพร้อมกันที่ฉันปรารถนา ฉันไม่มีข้อจำกัดใดๆกับตัวเอง ฉันทุ่มเทที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันทุ่มเทเพื่อที่จะเป็นเศรษฐี ฉันรับโอกาสที่ยอดเยี่ยมและลงมือทำมันด้วยความเต็มใจเท่านั้น อยากให้คุณเอามือของคุณนะคะ แตะไปที่ศีรษะหรือไปที่สมองของคุณและเคาะเบาๆว่า ฉันมีสมองเงินล้าน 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 และแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ อยากจะให้คุณเขียนออกมา ว่าเมื่อคุณเทียบกับคนสำเร็จแล้ว คุณทำเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่าคนสำเร็จที่คุณได้ตาม คุณจะได้รู้ว่าทำไมคุณถึงยังไม่ถึงเป้าหมายเสียที คุณทุ่มเทและเรียนรู้ในแต่ละวันของคุณใช้เวลาวันละกี่ชั่วโมงหรือกี่นาที ยังไงขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ